ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะไปต่อไปต่อนะคะไปเติมน้ำมันอีกเนาะ ไปเติมน้ำมันอีก ได้แล้วได้ของแล้วนะคะ FC นะคะ ได้ของแล้วได้ของแล้วนะคะ แป๊บเดียวนะคะเนาะ รีบรีบรีบคุณย่ารีบนะคะ เวลาไวๆนะคะ FC จ๋านะคะ 2 โมงกว่าแล้วนะคะ2 โมงกว่าแล้วเติมน้ำมันก่อนนะคะ เติมก็ไปนะคะ เพื่อนสั่งของกิฟฟารีนอีกนะคะเนาะ เดี๋ยวสั่งของ วันนี้วันที่5แล้วใช่ไหมที่5ที่6ที่7ที่8อีก3วัน หรือว่ายังไม่ก็ได้เนาะเดี๋ยวค่อยได้นะคะยังเหลืออีก2-3 วัน เพื่อนสั่งของนะคะเมื่อเช้าก็หายอดนะคะก็ขอบคุณเพื่อนรักนะคะสั่งน้ำทับทิม1เซตนะคะบำรุงสายตา2กล่อง ครีมทาผิวไม่รู้นางเอาครีมทาผิวอะไรเดี๋ยวถามนางก่อนและเพื่อนอีกเจ้าหนึ่งนะคะยังไม่ได้เจ้าของร้านอาหารยังไม่ได้ไปให้นางนะเนี่ยค่ะ เอา เบรกอะไรของคุณรถคันนี้ เติมน้ำมันก่อนนะคะ FC จ๋า นะคะ <laughs> นะคะ9191นะคะ91ด้านหน้านะคะเนาะ ไม่ใช่ E85 นะคะ E85 E85
ค่ะดีค่ะ
E85 200ลูก
852
จ้า สแกนจ่ายนะจ๊ะ E85 200นะจ๊ะ200 200นะคะไม่ ฝาถังไม่เปิดรีบนะคะรีบจนลืมเปิดฝาถัง <laughs> คุณย่านะคะ คุณย่า รีบจนลืมเปิดฝาถังนะคะ เอ๊ะอะไรมันขึ้นมาเต็มนะ แปลกมากเลยนะคะ FC นะคะ เราก็ไม่รู้มันขึ้นมาได้ยังไงนะคะ มันขึ้นมาตึมเลยนะคะ FC ขึ้นมาตึมเลย ไอ้พวกอะไรนะแชทหาคู่นอนคู่เนินมันมาไม่รู้มันมาจากไหนนะคะ แปลกมากเลยนะคะ โอ้ยขอบคุณ FC ที่เขาช่วยกดให้นะคะ ช่วยกดติดตามใหม่ให้อีกด้วยนะคะ สแกนจ่ายค่ะลูก มันมาตึมเลยนะ ถ้าเราไม่รู้ไปลบตรงไหนนะคะ FC มาตึมเลยนะ ไอ้พวกอะไรไม่รู้
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ค่ะ ไม่รู้เฟซอะไรนะ มันออนไลน์ออนเลยนี่แหละ แต่มันมาเข้าเราตรงไหนนะเราเนี่ยค่ะ หาผู้ชายนอนเป็นคู่อย่างเงี้ย แป๊บเดียวก็มา แป๊บเดียวก็มาคุณจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
อะอะไรนะ มันว่าอะไรนะ ชวนผู้ชายนอนด้วยนี่แหละ มันก็จะมีรูปนะคะ โป๊นะของผู้หญิงนะคะ เอาดัง เราไม่รู้ไปลบตรงไหนนะคะ FC ขออนุญาตเด้อนะคะ เร่งเนาะ เราก็เร่ง นี่นะคะ FC จ้า ส่งกำลังใจไปให้ลุงพลคนบ้าน จำปาดง บ่มีหยังดอก มันมาแบบไหนไอ้พวกเนี้ยเฟซนะคะ แล้วเกลียดมากเลยแอดบล็อกเพื่อนไปหลายแล้วนะ เพื่อนใน Facebook เข้าไปดูมันเป็นพวกอันนั้นนะคะ พวกอะไรนะ พวกเกมนั่นแหละนะคะ พวกชวนเล่นเกมนี่แหละบล็อกไปเลยนะ ลบเพื่อนก็มีนะคะ FC